ก๊วยเจ๋งเป็นแมวที่ค่อนข้างจะหยิ่งๆแล้วก็เหวี่ยงๆนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะกับเรานี่คือเหวี่ยงมาก เวลาเห็นหน้านี่ทำหน้าเหมือนเบื่อเหมือนอะไรตลอดเลย ไม่รู้ว่าโกรธหรือว่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะคะ สัมผัสจับตัวไม่ได้เลยเบือนหน้าหนีทำหน้าเหวี่ยงใส่ตลอด แต่ว่าพอเราถือของกินที่เขาชอบนะคะ ปฏิกิริยาจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ อ้อนถูสุดๆเลย กลัวคนไม่รู้อะเนาะว่าเป็นแมวเห็นแก่กิน สิ่งที่ทำให้ก๊วยเจ๋งเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นชูชูซุปปลานะคะ ตัวนี้เป็นอาหารเสริมที่ก๊วยเจ๋งชอบมากๆนะคะคลั่งสุดๆเลย เพราะว่าเขากินตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่มีจับๆเลยค่ะ ตัวชูชูซุปปลาเนี่ยจะช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันน้องแมวนะคะ มีส่วนผสมของกรดอะมิโนและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อน้องแมวนะคะ ตัวนี้ทานแล้วให้เด็กๆขนแน่นขนสวยแล้วก็แข็งแรงค่ะ และตัวชูชูซุปปลาเนี่ยก็เหมาะสำหรับการบำรุงพวกแมวป่วย หรือว่าแมวที่เพิ่งพักฟื้นหรือว่าแมวทานยากหรือว่าแมวทานน้ำน้อยนะคะ ตัวนี้ช่วยบำรุงได้ดีเลยทาสแมวคนไหนที่กำลังหาอาหารเสริมบำรุงน้องแมวเนี่ยขอแนะนำชูชูเลยค่ะ ของดีและมีประโยชน์ก็เจ๋ง confirm ค่ะ